ศาจเนี่ยค่อนข้างจะได้ง่าย เอ้ย SSR มา โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผม UNKNOWN นะครับ ครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาแจกโค้ดเกม One Punch Man กันนะครับ ก็วิธีการใส่โค้ดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ตรงโปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดโค้ดรางวัลนะครับ แล้วก็กรอกโค้ดได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่โค้ดนะครับที่ผมจะแจกก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดครับ แล้วก็สุ่มฮีโร่เนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้สุ่มเลย ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นถึงเวลยี่สิบนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะรี ไอ ดี ด้วยนะ เพราะมันจะมีอ่าหีบหีบหนึ่งครับ ที่มีตั๋วอัญเชิญให้เราเนี่ยฟรีนะสิบใบ แล้วก็เพชรอีกสี่ร้อยเนี่ยก็คือจะเป็นหีบนี้นะครับผม พอเวลยี่สิบนะ ถึงจะเปิดได้นะครับผม เราก็มาเปิดในกระเป๋า จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่อัญเชิญครับ มา ผมอยากได้อยู่สองตัวผมพาไปดู rate ก่อน rate ในตู้นะครับ ก็จะมีทัสึมากินะครับผมกับอะตอมิกนะที่แนะนำสำหรับ SSR แล้วก็ราชาทะเลลึกเนี่ยสามารถนำไปตีบอสได้เพราะเป็นตัว damage เดี่ยวที่ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากได้ทัสึมากิกับอะตอมิกนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าเนาะสำหรับตู้นี้นะ โอเคครับผม แล้วก็เกมนี้เนี่ยสามารถซื้อตั๋วเพิ่มได้นะครับ โดยการนำเพชรเนี่ยมาซื้อตรงนี้นะ กดบวกที่ตั๋วเลยนะครับผม ผมสามารถซื้อได้อีก ยี่สิบเอ็ด ใบนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดทั้งหมด สี่สิบ ใบนะ ประมาณ สี่สิบ ใบกว่าๆนะครับ ผมก็กดยืนยันไปเลย โอเคครับ ก็ได้มา สี่สิบเจ็ด ใบนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ ก็มาผม สิบ ครั้งแรก อันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดนะ มันจะลดราคานะครับผม ต้องบอกก่อนว่าครั้งที่ห้านะครับ ของการเปิด สิบ ครั้งเนี่ย เราจะได้ SSR นะครับ อย่างแน่นอน หนึ่งตัวเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยเนาะนะครับผม ใช้ แปด ใบนะสำหรับครั้งแรกนะครับผม เราก็เปิดกันเลยดีกว่า ขอ SSR นะครับ ทัสึมากิกับอะตอมิกนะครับผม
ヒーロータンクトップブラックホール参上。
อามาก่อนเลยครับ
C 級の出る幕はない。
คือต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยถ้า SSR หรือ เอส อาร์ มาเนี่ย มันจะเป็นสีม่วงกับสีทองครับ โห ผม R ล้วนเลยนะตอนนี้ อันนี้คือ เอส อาร์ นะครับผม
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が完成した。もう逃げ場はないぞ。
ก็ต้องบอกว่าสำหรับแพ็คแรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกลือมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปแพ็คต่อไปกันเลยเนาะ โอเค ครั้งที่สองก็จะใช้แค่แปดคูปองเหมือนเดิมนะครับผม ไป
俺の名は
โอเคครับ ตัวตัวแรกไปแล้วนะ
まもなく砲撃
ขอ SSR หน่อย
整いますが、いかがいたしますか？
คือเกมเนี้ยผมต้องบอกว่าเห็นเพื่อนๆเปิดกันเนี่ย ได้อะตอมิกกับทัซึมากิเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับผม แต่ไอตัวพวกกุ้ยกุ้ยแบบปีศาจเนี่ยค่อนข้างจะได้ง่าย เอ้ย SSR มา ตัวอะไรครับ ช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิก่อนเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า อือหือแทงท็อปนะครับผม
今は目の前の敵に集中。
อันนี้ครั้งที่สองนะครับ ต่อไปครั้งที่สามครับผม ก็สำหรับครั้งที่สามเนี่ยมันจะกลายเป็นสิบใบเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ SR มา สมายแมนนะ ตัวอะไรเนี่ย
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
กอริลล่าไซบอก มันจะมาตัวเดียวเหรอ SSR ขออีกสักตัวนะ ให้ได้ลุ้นหน่อย ใคร
今日は歌手として
SR นะผม
新曲。
เออ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าหน้ากากหวานก็เก่งนะ
服。
แต่ผมอยากได้ SSR นะ เพราะฉะนั้นขอ SSR นะครับผม คือเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ด้วยนะ ก็อยากได้ SSR ดีๆสักตัวนะครับผมมาเริ่มต้น
タンクトップタイガー参上。
โอเคครับ SR มา
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに遺伝子を残すしか。
ขอ SSR อีกตัวได้ไหม โอ้โห SR ครับ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上は。
โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เดี๋ยวอาจจะมีเปิดหาทัตสึมากิกับอะตอมิกต่อนะ จะเป็นคลิปหน้าครับผมอ่ะผมได้แทงท็อปมาจากอันนี้แน่เลย หรือเปล่าอ่ะผมเปิดอีกสองครั้งให้ก็ได้
吹雪様、どちらへ？
ลิลลี่นะตัวนี้มีแล้วครับผม
俺はバリカスタムよろしく Z マークツーさ。
โอ้โห โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกด like และ subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะก็เดี๋ยวจะมาอาจจะมาไกด์เพื่อนๆ ให้นะครับผม ว่าตัวไหนเนี่ยดีไม่ดีเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มเล่นนะก็เลยยังไม่รู้มากแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็เกลือไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปแล้วครับผม